สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมที่รักทุกท่านค่ะ พบกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 17:30 น.แบบนี้ที่ JKN 18 Top News กับเราสองคน พี่ยุ้ย ดร.อารยา สาริกภูติ ผู้เชี่ยวชาญด้านเวชศาสตร์ชะลอวัยและฟื้นฟูสุขภาพค่ะ
และพี่เปิ้ลจารุณีสุขสวัสดิ์เดนช
กับรายการ Top Health Story สวยสุขภาพดีแบบ
Top Health Story สวยสุขภาพดีแบบ top top
top top วันนี้เรามีหัวข้อมาฝากคุณผู้ชมคือ 4 สมุนไพรช่วยการนอนหลับค่ะ 4 สมุนไพรช่วยการนอนหลับคือการนอนหลับพักผ่อนนี่เป็นปัญหาสุขภาพที่ ถือว่าเรื้อรังและรุนแรงเราถือว่าอย่างนั้นเลยนะคะและก็เป็นปัญหาหนึ่งที่ตัวเองค่ะเนี่ยพิธีกรจารุณีนะคะก็ประสบกับตัวเองมาแล้วมาโดยตลอดเกือบทั้งชีวิตเลยนะคะนับตั้งแต่เข้ามาเป็นนักแสดง จนกระทั่งมาพบกับดร.ยุ้ยนี่แหละค่ะก็ยอมรับเลยค่ะว่าดร.ยุ้ยอารยาของเราเนี่ยค่ะเป็นผู้ที่ช่วยถอนยานอนหลับจากชีวิตจารุณีซึ่งทานมาตั้งแต่ 18-19 นะคะสามารถถอนแล้วก็ช่วยให้เราได้นอนหลับได้เป็นปกติได้ถึงปัจจุบันค่ะขอบคุณมากๆเลยนะคะดร.ค่ะ
ก็จริงๆก็พี่เปิ้ลเป็นเคสหมายถึงเป็นกรณีศึกษาที่เป็นคนที่ใช้ยานอนหลับไปจนถึง top ไปแล้ว คือหมดจากตัวนี้มันไม่มีตัว
โอ้โห เขาห้ามขายแล้วอะตอนนั้นนะคะ
ใช่ขนาดที่ตัวแรงๆที่เรียกว่ายาเสียสาวอะพี่เปิ้ลรู้จักปะ
ค่ะรู้จักสิคะ ด้วยเหตุว่ายาตัวนี้ค่ะพอกินแล้วหลับเร็วแล้วตื่นขึ้นมาทำงานได้เลยนะคะชื่อดอมิคุมเขาไม่ให้ขายแล้วค่ะมันอันตราย
<chuckles> ดอมิคุม ค่ะก็เคย คือเราอะเคยเป็นเพื่อนพี่เปิ้ลอย่างเงี้ยค่ะแล้ว เขาต้องส่องกล้องในกระเพาะ ตอนที่เรื่องกระเพาะอาหารอักเสบแล้วคุณหมอบอกว่าเอ้ยไม่ต้องยาสลบหรอกเอาดอมิคุมฉีดเนี่ยหมอก็ทำอย่างนี้เหมือนกันหลับไปเลยกลืนกล้องอะไรอย่างเงี้ยปรากฏว่าดอมิคุมฉีดพี่เปิ้ลก็ยังหยุดนั่งแบบนอนตาโตอยู่เลยอะ
ค่ะ ก็พี่ทานมา10 กว่าปีนะคะคุณผู้ชมคะคือทานจนกระทั่งมันมีอาการข้างเคียงจนหลอนจนอะไรไปแล้วแล้วมันดื้อไปแล้วนะคะแล้วพอคุณหมอมาจ่ายกะว่าฉีดตัวเนี้ยได้ผลแน่เราไม่หลับค่ะต้องเปลี่ยนเป็นยาตัวอื่นมันก็หนักหนาไปขนาดนั้นนะคะทีนี้จารุณีเนี่ย อาจจะ
พี่เปิ้ลมีเรื่องอื่นด้วย
เป็นมากกว่าคนอื่นนิดนึงคือ
คือพี่มีปัจจัยอื่น
มีเรื่อง ค่ะใช่มีเรื่องต้องทำนู่นทำนี่กลางคืนแล้วต้องนั่งค้นต้องหาอะไรที่ยังไม่เจอที่เราค้างเอาไว้แล้วเราก็จะค้นนู่นค้นนี่ค้นนี่ค้นนั้นประสาทมันก็ตื่นนะคะเราก็จะแบบว่าทำให้เรานอนยากขึ้นไปอีกพอเลยเวลาแล้วเลยเที่ยงคืนแล้วเลยไปถึงตีหนึ่งแล้วทีนี้ไม่หลับละค่ะถึงเช้าเลยพยายามพลิกซ้ายพลิกขวาอยู่นั่นยังไงก็ไม่หลับก็ต้องกินยานอนหลับนะคะมันก็แต่ปัจจุบันนี้เราก็ดีขึ้นไม่ ไม่ประสบปัญหาอย่างเดิมแล้วเพราะว่าเราได้รู้จักกับดร.อารยาค่ะ
คือจริงๆแล้วปัญหาของคนนอนไม่หลับอะค่ะคุณผู้ชมมันมีหลายแบบมากมีตั้งแต่ว่าหลับได้ก็คือหลับเร็วคือหัวถึงหมอนพลิก แป๊บหนึ่งก็หลับแต่ตื่นเร็วคืออีกชั่วโมงหนึ่งตื่นแล้ว และอีกแป๊บหนึ่งตื่นแล้วแต่ว่าคนกลุ่มนี้มันก็มีว่า นอนไม่หลับ นอนหลับไปแล้วตื่นก็จริงแต่กลับไปหลับได้อันนี้ก็ยังเป็นปัญหาน้อยกว่า
หลายคนหลับไม่ได้
คนที่หลับไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะหรือบางคนเนี่ยเหมือนหลับแต่ไม่หลับค่ะคือหลับๆตื่นๆทั้งคืนถ้าเอาเครื่องไปวัดก็จะเห็นว่ามันเหมือนไม่ได้หลับแหละ
นี่อะค่ะ ค่ะ ตื่นเช้ามาเพลียใช่ไหมคะเพลีย
ใช่ค่ะนอนเหมือนไม่ได้นอนอะไรอย่างเงี้ย
นอนเหมือนไม่ได้นอนค่ะวันนี้ถ้าเราจะพูดถึงเนี่ยค่ะสีสมุนไพรเนี่ยมันสามารถช่วยได้ไหมคะให้คนหลับได้สบายเลยไหมคะดร.คะ
ค่ะ คือยุ้ยคิดว่ามันช่วยได้อะตัวนี้ก็ถูกพัฒนาขึ้นมาในช่วง3 ปีที่ผ่านมาเพราะว่าคือการนอนไม่หลับยังมีอีกค่ะก็คือล้มตัวลงนอนแต่ยังไม่ง่วงพอจะหลับค่ะหรือบางคนก็มีเรื่องมากมายในสมองพอลงไปนอนก็ไม่หลับแล้วกลิ้งไปถึงเช้าก็มีค่ะพลิกไปพลิกมาอันเนี้ยทรมานมากๆเราก็เลยพัฒนาสูตรสีสมุนไพรที่มันไปแก้ปัญหาตั้งแต่แบบ
ค่ะ
ล้มตัวลงแล้วไม่หลับหรือล้มแล้วหลับแต่หลับแล้วตื่นหรือล้มแล้วหลับจนถึงเช้าแต่ข้างในมันไม่หลับ
ก็ต้องหาวิธี นอนให้ดีที่สุดนะคะทีนี้มาพูดถึงสมุนไพรชง ก่อนนอนเนี่ยค่ะที่เป็นสี่สมุนไพรอันนี้นะคะคืออยากจะถามดร.ยุ้ยค่ะว่าต้องทานใช้เวลาเตรียมนอนเนี่ยค่ะนานเท่าไหร่คะใช้เวลาเท่าไหร่กินแล้วง่วงเลยไหมคะ
คือยุ้ยอะสำหรับยุ้ยอะตัวยุ้ยเนี่ยกินแล้วง่วงเลยดังนั้นล่ะยุ้ยจะเตรียมก่อนว่า หลังจากที่แบบเรากินแล้วอะถ้าเราไม่นอนอะมันจะเลยช่วงเวลาต่อให้เราง่วงเพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับเอาของยุ้ยก่อนนะยุ้ยคิดว่าของยุ้ยกินก่อนนอน
อืม
ทันทีอย่างนี้
ค่ะ
คราวนี้บางคนนะคะก็ต้องใช้เวลา ยุ้ยคิดว่าที่ work สุดเลยค่ะก็คือกินแล้วก็ขึ้นเตียงแล้วก็สวดมนต์ทำสมาธิซึ่งเป็นกิจกรรมที่ดีที่สุดก่อนนอนเลยแหละแต่ถ้าแบบมาดื่มแล้วแบบไปทำโน่นทำนี่ยุ้ยก็ไม่แน่ใจว่ามันจะหลับไหมอะ
ก็ เอาล่ะความสำคัญอยู่ที่การเตรียมตัวนอนด้วยนะคะเพราะว่าถ้าคนที่เขาเกิดมามีบุญเหลือเกินนั้นต้องเรียกว่ามีบุญนะคะเพราะการนอนหลับพักผ่อนเนี่ยเป็นสิ่งที่ช่วยให้ร่างกายสุขภาพดีแล้วก็เป็นปกติได้ค่ะแต่ถ้าคนนอนไม่ดีเนี่ยหลายๆอย่างก็จะรวนไปหมดเลยคุณยุ้ยใช้เวลาพัฒนาสูตรนี้มานานมากเหมือนกันนะคะปีครึ่งได้อะนะคะปีครึ่งได้ทีนี้
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ เรา ใช่
พัฒนามาขนาดนี้เปิดสูตรงานวิจัยได้เลยนะคะ
เปิดสูตรงานวิจัยได้ค่ะ
ค่ะต้องถามงานวิจัยค่ะ
เพราะว่าเราทดสอบแล้วทดสอบอีกสมุนไพรตัวแรกเราใช้ใบเลมอนบาล์มค่ะซึ่งเป็นพืชตระกูลมิ้นท์ค่ะสารสกัดจากใบเลมอนบาล์มมีกลไกกระตุ้นสารสื่อประสาทที่ชื่อว่ากาบาในสมองซึ่งทำให้เกิดความรู้สึกสงบและผ่อนคลายซึ่งเป็นคนละกลไกกับยาคลายเครียดในกลุ่มแวเลียมค่ะต่างกันตรงที่ว่าเลมอนบาล์มไม่ทำให้เรามึนงงขณะตื่นพี่เปิ้ล
ค่ะ
แต่ถ้าเราใช้กลุ่มแวเลียมเนี่ยถ้าเรามันเป็นยาออกฤทธิ์ระยะยาวแล้วถ้าเกิดเราตื่นก่อนมันฤทธิ์ไม่หมดเนี่ยเราจะลุกไม่ขึ้นแล้วมึนๆงงๆเหมือนซอมบี้
ค่ะ
เลมอนบาร์ไม่เกิดตรงนี้
ค่ะก็อย่างนี้สารสำคัญเลมอนบาล์มนะคะออกฤทธิ์ ต่อร่างกายช่วยให้เราหลับแต่ว่ากลไกมันเป็นยังไงถึงทำให้เราหลับได้คะดรคะ
สารสำคัญในใบเลมอนบาล์มชื่อ rosmarinic acid ค่ะทำหน้าที่ยับยั้งเอนไซม์ที่จะไปทำลาย GABA ในสมองทำให้ระดับ GABA เพิ่มขึ้นทำให้เราง่วงเร็วขึ้นที่บอกว่าพวกที่นอนลงไปแล้วไม่หลับเนี่ยตัวนี้ทำให้ง่วงเร็วขึ้นคลายเครียดแล้วก็ลดความฟุ้งซ่านของสมองเราลงค่ะ
อย่างนี้เมื่อกี้ดรพูดถึงใบเลมอนบาล์ม
ค่ะใช่
นะคะ ช่วยให้ ง่วงได้เร็วขึ้นค่ะแล้วก็ช่วยคลายความตึงเครียดช่วยความวิตกกังวลได้อย่างดีมีงานวิจัยไหมคะต้องถามงานวิจัยก่อนเลย
จริงๆแล้วมันมีงานวิจัยทุกตัวเลยนะแล้วยุ้ยก็สนุกที่จะอ่านมันด้วย
ค่ะ
ก็ตัวใบเลมอนบาล์มค่ะมีงานวิจัยตีพิมพ์ในวารสารการแพทย์ชื่อ Med Journal Nutrition Metabolic ปี 2011 ค่ะเป็นการคัดเลือกอาสาสมัครที่มีภาวะวิตกจริตค่ะตั้งแต่อ่อนๆไปจนถึงปานกลางร่วมกับภาวะนอนไม่หลับมาทำการวิจัยค่ะ โดยอาสาสมัครได้รับประทานใบเลมอนบาล์มเป็นเวลา 15 วันค่ะแล้วก็ประเมินผลทั้งที่มีต่ออาการวิตกกังวลและผลต่อคุณภาพการนอนพอครบ 15 วันก็มีการประเมินผลค่ะปรากฏว่า 85% ของอาสาสมัครหายจากอาการนอนไม่หลับคือหลับได้เลยอีก 15% บอกว่านอนหลับได้ดีขึ้นแม้กระทั่งอาการนอนไม่หลับจะไม่หายขาดค่ะ
นะคะแล้วในส่วนของความเครียดหรือความวิตกกังวลล่ะคะเพราะว่าคุณยุ้ยบอกว่านักวิจัยเขาประเมินเรื่องนี้ด้วย
ใช่เพราะว่าเขาคัดอาสาสมัครกลุ่มที่เป็นวิตกกังวลและนอนไม่หลับใช่ป่ะ
มันหายไหมคะ
70% ของอาสาสมัครที่กินสารสกัดจากเลมอนบาล์มค่ะติดต่อกัน 15 วันหายจากอาการเครียดโดยสิ้นเชิงค่ะอีก 25% มีอาการดีขึ้นอย่างมากแต่ยังมีการทดลองอื่นๆอีกด้วยพี่
อ๋อเดี๋ยวเรากลับมาฟังกันนะคะการทดลองอื่นๆค่ะหากคุณผู้ชมสนใจเรื่องที่เราคุยกันนะคะสอบถามเข้ามาได้เลยค่ะที่ LINE @TopShopping หรือตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้เดี๋ยวเรากลับ มาฟังดร.ยุ้ยในการทดลองอื่นๆอีกสักครู่หนึ่งค่ะ
Top Health Story Tip การนอนไม่หลับ เป็นความผิดปกติในการนอน ถ้าไม่ได้รับการแก้ไข จะกลายเป็นปัญหาเรื้อรังที่รบกวนจิตใจ และกระบวนการทำงานของร่างกาย ส่งผลกระทบต่อการใช้ชีวิตประจำวัน การเรียน การทำงาน และความสัมพันธ์กับตนเองและผู้อื่น